เวลา
อีหลาคำเอ้ย อายในคนผู้หายกายกำแม่นดำมอง บุญบ่สมสายท้องผู้เปรียบหงแม่นลอยฟ้านี่ <laughs> น้องตอมสวัสดี น้องตอมน้องดาวอยู่พัทยาทีเคสกลนคร น้องนี อิงพักดี น้องนีวังพักดีสปป.ลาวสบายดี
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
ธิดาพรสมชาติทีเค from China
สิรอวันนั้น
สวิตเซอร์แลนด์ China ปทุมธานีวีริ
วันฮักสองเฮา สุขสันต์
อาจารย์ดูชอบ เพลงนี้
กี่ป
ชอบีมากเพลงนี้
กี่วัน น้องนั้นบ่มี
ใบบัวสวัสดีใบบัว
เปลี่ยนใจ
น้องแก้วโกดังชาบูสวัสดี
หัว
สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับดึกดื่นมันพูดเสียงดังไม่ได้เพราะแถวบ้านเขานอนหมดแล้ว ทีเคชัยภูมิซื้อตั๋วรอในกลุ่มแล้วจ้า ธิดาพรสมชาติอาจารย์มาดึกอีกแล้วขอบตาดำหมดแล้ว แชร์วนไป น้องนกคาเตอร์ คุณชนะพร สนนอก อุ้ยผมอ่านออกแล้วเนี่ยผมเก่งอังกฤษแล้วเนี่ยชนะพรสนนอกเมืองจากสวีเดนโอ้เค
บ่ฮู เป็นหยัง
I like you มาก
เห็นหน้านางหัวใจ
นีน่าสวัสดีแคนดี้แคนสวัสดีจากกรุงเทพ
อ้าย สั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
บ้านแสงสว่างจากสปป.ลาวอาจารย์ปิดไมค์
อ้ายเก็บใจไว้
เนี่ยเสียงมันเบา
บ่เคยฮักไผ
บ่เบาเลย
ดอกนา
เขาบอกคอยจะซื้อ
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
จากเยอรมันสวัสดี
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักและอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฮักอ้ายบ่น้อง
FC จากเมืองไทยธานี
น้องตอบบ่ได้
FC จากไทยธานี
ขอเวลาใจ
FC จากไทยธานี
ให้เฮียนหูซึ่งกัน และกัน
ดังอยู่ดิ
สิรอวันนั้น
ซื้อบัตรจองตั๋วที่เค นะครับ
วันห
เพจ 2 ได้เลยนะครับที่ดาบพรสมชาติ
ักสองเฮา สุขสันต์
แชร์ให้แล้วแชร์วนไปก่อนนะครับวันนี้
กี่ปีกี่วัน
จะมีเรื่องมาบอกมาเล่า
น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
ให้ฟังอีก เป็นไงบ้างแต่ละคน เรามีบัตร VIP สำหรับคนที่อยู่ใกล้ และอยู่ในประเทศไทยที่อยากจะมาชมน้อง
หัวใจมีแรงสู้ต่อไปบ่มีไว้
ตุ้ยน้องเคส
วัน
น้องตุ้ยน้องเคส
เพื่อหาเท่านั้น
น้องตุ้ยน้องเคส
น้องนี้ขอเป็นแรงใจ
น้องตุ้ยน้องเคส ช่ว
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้
งวันที่ 5 นะครับ บัตร VIP
ไหม
2,000 บาท
น้องขอ
ใครจะไปดูด้วยกันที่ร้อยเอ็ด
ส่งใจ ให้อ้ายได้
ใครจะดูด้วยกันที่ร้อยเอ็ดสั่งจองมานะฮะบัตร VIP 50 ท่านเท่านั้น
ทุกเวลา
นะครับผม50 ท่านเท่านั้น นะฮะ50 ท่าน อาจารย์คือป้ากันนอนเด็กแต่ตาโกนมาแล้วไม่50 ท่านเท่านั้นบัตร VIP สนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะ บัตร VIP เดี๋ยว ทักทายผมมาหลังไมค์นะฮะบัตร VIP นะฮะ บัตร VIP inbox เข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะจัดที่นั่งให้แบบ สัมผัสใกล้ชิดและติดดินเลย
ฮักอ้ายบ่น้อง
โอเคไหม
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้นวันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วันน้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ